สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูก็จะไปลำนาอีกแล้วค่ะ ทาแป้ง ค่ะโถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าแล้วค่ะ ก็สว่างแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็จะไปลำนา ของว่านของในว่านน้องคำโพนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีใครไปว่างนะคะแผ่นดินมีสาวไปด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้มีสาวไปด้วยนะคะ ก็ ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นใคร ก็ไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า จะ มีเยอะน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็ ยังเช้าอยู่เลยค่ะ ก็ไปดำนาในหมู่บ้านก็ไม่ไปเช้าเหมือนนอกหมู่บ้านนะคะ ถ้านอกหมู่บ้านนี่คือตอนนี้ไปแล้วค่ะ ก็ ตี 5:30ค่อยไปนะคะ ในหมู่บ้านเพราะนาอยู่ใกล้ค่ะ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะคะ นาอยู่บ้านปกเหนินนู่นเลยค่ะ ก็ ที่ใต้ ว่านน้องคำโพนี่คือของหมู่บ้านปกใต้นะคะ ก็ยังไม่ได้ลำนาค่ะ น้ำยังไม่มาถึงนะคะฝนตกก็ตกนิดๆค่ะ ถ้าใครที่มีนาอยู่ว่านปกเหนือก็ จะได้ลำนาช่วงนี้ค่ะ ถ้าใคร ไม่มีก็ไม่ได้ดำนาเลยค่ะ นาน้องคำโพอยู่ว่านปกเหนือเกือบหมดเลยนะคะ อยู่ต้นว่านปกเหนือสองที่ค่ะ เป็นที่ไหนว่างเนาะตามไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่า วันนี้ก็จะดำที่เดียวนะคะ อีกที่หนึ่งก็ยังไม่ได้ดำค่ะ ก็เพิ่งจะไปพี่ชายก็ไปถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะดำอีกแล้ว มาเลยค่ะ ใครจะมาช่วยกะดำนาค่ะ เขาไปแล้วค่ะ เขาจะไปนอกหมู่บ้าน มีใครจำได้ไหมน้อง เดี๋ยวไปดูคนดำนาเลยค่ะ ว่าจะมีกี่คนจะไปกี่คนนะคะ ตอนนี้กำลังไปแล้วค่ะ มีแค่นี้นะคะ คนดำนา7 คน 8 คนน้องคำโพ อ๋อ อีพองสำไร มึงอะ เออ ใหญ่มาฮื้อนะ อ๋อขอสามารถเท้งสั่งกันอยู่
เข้ามาเหมือนซิบคำว่าเหม็นไอ้ว่าคำว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
มีแน่ดอกไม้มาได้หน่อย
หลวงพ่อกันเนี่ยนี่
นี่ก็ไม่ดิ
อันนี้มาถึงในนาแล้ว เตรียมตัว ใส่ปุยหยอง ใส่ยาหมองหรือใส่ยาหมอง
ยาหมอง
ทายาหมองกันแมงกัด น้ำไหลแค่นี้เองนะคะ น้ำตกน้ำตกค่ะ
ข้ามึงไอ้มาถ่ายให้อีตี้ล่ะมึงชมล่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
ถ่ายถ่ายนี่จะมาชมนานะคะ
มาเปิงที่เต้ ไว้ลง ในเครื่องมันสั่นลงไว้
ไปฮานอยเดี๋ยวมาเบรกก็ลอย
เครื่องสั่นเปิงอย่าง
อีพ่อกูยองมึงเอาไว้เขาเสืออยู่
โอ้ยก่อไว้ลงเนี่ย
โอ้ไอ้จังหันบ่าวมึงเอาวะ ไปจับกูยองอ่ะยังเจอยองหาบ้านหันบ่าวอะไรนี้
หาเตี้ย
ของตอนผมมี
ปักไหนวะ
เจ้าสามเมื่อไหนเชง
เอาไว้หัวขึ้นได้ยังไงมาขอนเดียว
ไหนเลยนะตั้งใจจ้าตั้งใจไปไหนยินหลักอุ่นอ่านแล้วนี่
อันเป็นถูกแล้วนี่นะ
เอาเลยสมมติไปท้ายชัก
ที่ใช้
กูยองอ่ะไปใช้กูยอง
เลย
ใช้กูยองอ่ะ
ยองไอ้ข้ามกัน เป็นใส่ในหมีนั่นเนาะ
กูยองเหรอไม่ใช่ตัวนี้กูยองอ่ะ ใช้อินเหรอ นี่ก็เลย
มาถ่ายตัวนี้กำมึง อันเป็นนี่ทางกลอยนี่พ่อหวานนี่เลย
ทั้งข้าวปากขา
ขอลอยจัดนี่ไรอยู่
ก็มี บอกว่านี่นี่เขา
ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกสองล็อก เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จก็มาดำนาต่อค่ะ เรียกว่างาม วันนี้ฝนไม่ตก แดดไม่ออก
ไก่ห้ามกำจือนาเป็นโก้เป็นโก้
หืม
อันนี้ก่อนนี้ก็เส้นของผมเป็นหวานน่ะ ถ่ายเลยครับถ่ายหน้าถ่ายหันมาดิ เขาหันดู หันมาดีๆหันมาช่วยอ่ะ
ก็เลี้ยววินหน้าเต้ยลี่เลี้ยว
เออมาชมนะครับครูอ่ะมันมีละ
พยอพยอหมอยหมอยวัดก็วัดเอี่ย
มันมีร้าน ขยโอ้ขย
<laughs>
เนี่ยก็ไม่นอนมันมีกี่หรอ เขียนไหนของโยมมาของมาจะเลยนอนไป ตัวเงินที่พอก่อนไปห้องนอนมาขาย ที่หนึ่งว่าที่นี่มันเป็ด เขาทำโกดเทเขาเป็ดอะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะพักกินข้าว
ก็เทียบอย่างเอาขาดมา ต้องไหวนี่ก็เลย
ตอนนี้น้องข้าวโพดก็กินแล้วนะคะ
ไปอีได้อยู่ไรไหม ไอ้น่าหลงเอาคำนำอ่ะ
อ๋อผักก้าสะพานสองมาเป็นมีเนาะ
เอาก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็
นั่นน่ะงานเขาผักมันมา
เออ
ของเราก่อนของไป
กินข้าวเสร็จก็ไปลำนาต่อ
โอ้ยมาเขาใช้พ่อเจ็บทำ
ได้ไปไหน
เป็นไม้นะ
ก็หาที่พัก กินข้าวใต้ร่ม
จำขายของมา
ต้นงิ้ว ต้นอะไรไม้ไข่มั้ง
คนก็หลอกกูเลย ว่าแบบโอ้โอเคโอเคนี่คอน
เขาไม่ทำอ่ะ
อ๋อแต่ให้นักศึกษาที่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปดำนาต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะเหลือหนึ่งล็อกนะคะ หน้ามาแมม
ไหนก็อมเลย
ก็จะพักตอนมาก็5:30อ๋อไม่ใช่ ตี 5:30นะคะ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็พักกินข้าวเวลา
อ๋อนะ
10:30ค่ะ แล้วก็ 11:30ก็ ลงดำนาต่ออีกนะคะ พัก1 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ทำต้องมาโกงเสียจัง
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเสร็จกี่โมงนะคะ
ใช่อ่ะนี่ ให้เป็นจักเป็นจัก เออ จักไรกันเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็มาลำนาต่อค่ะเหลือแค่ล็อกเดียวแล้วค่ะ
เออจักไร
ขายได้มา
ขาย
ขายเนี่ย
เมื่อกี้ก็จะลำตรงนู้นตรงมาถึงตรงนี้ค่ะ
เหมือนหมด
ยังกับปิดกับป๊อตอะไรเป็นเขียนไปอ่ะ
เนี่ย ที่นอนเน้นท้ายนี่เชียงอันนี้ที่นี่ เดี๋ยวก็เชียงวงก็คล้ายคล้ายชิ้นเดียว แค่ลายอยู่ในมือมันชักแบบอยู่ในก็เอาเข้า
อันนี้น้องคำผมมาดำไว้เมื่อวานนะคะ
เนี่ย
1 2 3 3ล็อก
ชิมเทียบอะไรเป็น
คือ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ
ว่าเป็นสั่งมันอันนี้อ่ะย่อว่ะนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะลำนาต่อค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บก็
ไป ปัดโน้น เนี่ย
ลำนาเสร็จก็กลับบ้านแล้วนะคะ
เป็นสั่งนี่ว่ะ
กำช่วยคุณใส่เบียงไม่ไหนนี่แฮะ
นี่
ไว้เอา
ไอ้คุณแน่นี่ ไอ้คุณแน่นี่ฮะ
โอ้คุณว่ากันได้กับว่าไอ้คุณว่าก็ได้
ไอ้คุณแน่นี่ฮะ
มาหาลองเจ๊ก็แค่ลองเจ๊ก็เร็ว มาเอาตั้งเจ๊ที่ แม่ลองเจ๊ไปลองไม้ทั้งที่นี่เอาเจ๊ก็แม่นเหี่ยวเลย
เกมเบอร์อีกนะ
คนร้ายถึงมึงบอกตองถึงแม่
ก้อยหลอกเจ๊กันนี่เนี่ย
แล้วเขาสอนถึงก็ได้ไง
ฮะ
เขาเป็นหนที่งานทำงานถึงมือเขาหลงตองถึงก็ไงเดียว
อ่า
เทียนเทียนงาน โอ้ยเดี๋ยวได้ยินเลยชั่วโมงถึงละ
ไปอ่ะใช่ไหมอ่ะ
เลยยังก็เลยอันขัดใจเลย
ไปเนี่ย
เฮ้ยมัน
ไปอ่ะที่ยาวเนี่ย
ก็ขัดใจจะตายทั้งนี้แล้วไอ้ว่ะ ไอ้แจ๊กก็หมดตั้งเลย บอสซ้ำเด็ก
เสร็จแล้ว
เออไอ้ข้ามันเยี่ยมว่าอันนี้ชอบกำมันเนี่ย
นี่กำ
เออ นี่น้อยจะอยู่กัน
ชอบกำมันยังบ่
อยู่ที่กำเนาะ
กำสองกำ
ได้กี่ก้ามนาเลีย
น่ายิงกับมันถึงมือฮะซ้ำซ้ำ
ท้องไอ้กา
ตอนนี้ก็ลำนาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็กลับไปแล้วค่ะ ไปถึงตรงนู้นนะคะ ก้าเลยค่ะ ก็เขาก็ช่วยหิ้วก้ากลับไปนะคะ ตอนนี้น้องคำโพก็ จะหาข้าวแกงนี่กลับบ้านนะคะ เมื่อกี้ถ่ายข้าวก็ไม่ทันได้ถ่ายแบบว่า ทั้งหมดนะคะ คือถ่ายตอนกินเสร็จแล้วค่ะ ก็ มันยุ่งยากนะคะ ต้องทำนู่นทำนี่ค่ะ เป็นเจ้าของนาก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ กลับไปถึงตรงนู้นแล้ว อันนี้คือของคนอื่นนะคะ ยังไม่เสร็จ นาน้องคำพูก็มีเท่านี้เอง แต่ก็ยังเหลืออีกที่หนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ ถ้าเกิดน้องคำพูไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ตอบ กดหัวแต่น้องคำพูก็จะ กดหัวใจแล้วกดไลค์ให้อยู่นะคะ น้องคำพูก็อ่านทุกข้อความค่ะ ถ้าน้องคำพูไม่ว่างตอบก็ถ้าใช้เน็ตตอบมันก็จะช้านะคะ ต้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงค่ะ น้องคำพูก็ไม่มีเวลานะคะ ตอนนี้ก็มาดำนา ตอนนี้ก็ 12 โมงแล้วค่ะ เสร็จเร็วนะคะ วันนี้ ว่า ก็คนมาเยอะนะคะ จ้างเขาว่างค่ะ เอาแฮงเอาแฮงก็คือเราไปของเขาแล้วเขามาของเรานะคะ ก็เลย ถ้าเขาทำเขาเราก็ต้องไปลำของเขา ตอนนี้เขาก็มาลำของเราก่อนแบบนี้นะคะ ปลูกข้าวลำนาแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย